สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะ หรือโค้ชจันนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกันนะคะที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีกันตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจากราศีนะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาของใคร ถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัว สอบถามเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าไพ่ชาวราศีกันในช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ เพราะอาจารย์เน้นในเรื่องความเข้าใจ แล้วก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงที่สำคัญมีสคริปต์ฮิปโนนะ สคริปต์ฮิปโนของอาจารย์เนี่ยเป็นการปรับพลังงานภายใน ให้คุณมีคำทำนายที่แม่นยำและทรงพลังนะคะ เพื่อช่วยเหลือตนเองและผู้คนได้นะคะ ท่านที่มองหาในเรื่องของอาชีพเสริมก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ คอร์สไพ่ออนไลน์ของอาจารย์ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ติดต่อสอบถามได้ในไลน์แอดดวงพยากรณ์นะคะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีกันที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทราบก่อนว่าชาวราศีกันเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นชาวธาตุดินนะ ดินหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นนี่คือลักษณะพื้นฐานเลยนะ และไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันคือไพ่ฤาษีค่ะ ไพ่ฤาษีไพ่ Hermit เพราะฉะนั้นค่ะจะสังเกตว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่มีองค์ความรู้นะเก่งรู้ลึกรู้จริงรู้เฉพาะด้านและมักจะมีโลกส่วนตัวสูงชอบทำอะไรคนเดียวเงียบๆคนเดียว คือเป็นคนเก่งมีทักษะมีความชำนาญแต่จะชำนาญเป็นเรื่องๆไป ชอบแบ่งปันชอบอ่าแนะนำนำเสนอแต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่เขารู้ที่เขาเชี่ยวชาญ นี่คือความเป็นราศีกันที่เป็นตัวตนของเขานะคะ ทีนี้ค่ะไพ่อ่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะครึ่งเดือนหลังเมษายนตัวตนของคุณได้ไพ่อะไรนะ ชาวราศีกัน คุณได้ไพ่ Judgment นะคะ เป็นเรื่องของ การพิพากษาต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ จะมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นและมีเข้ามานะเออทีเนี้ยต้องบอกเลยนะคะว่าการการท่านใดที่คิดดีทำดีมาตลอด และไม่ต้องการให้ใครรับรู้ ถึงเวลาแล้วค่ะที่ผู้คนเขาจะรู้ในสิ่งที่คุณทำ จะมีผู้คนให้ความสนใจในความดีงามของคุณแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นไปในทางตรงกันข้ามเช่น คุณอาจจะทำอะไรที่ปกปิดเอาไว้และไม่ต้องการให้ใครรู้เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเรื่องที่แอบแฝงอยู่นะคะแล้ววันถึงเวลาก็จะมีผู้คนได้รับรู้ในสิ่งที่เป็นการกระทำเหล่านั้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นค่ะทำดีได้ดีมีแน่นอนค่ะในช่วงนี้ทำอะไรที่มันไม่ดีทุกอย่างถูกเปิดเผยด้วยเช่นกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้คิดดีทำดีเป็นที่ตั้งค่ะนะ โอเคต่อไปค่ะในเรื่องของการงานเราดูกันนิดนึงนะคะว่าทิศทางอย่างไรคุณได้ไพ่สิบเหรียญค่ะนั่นหมายถึงว่า คุณจะได้ทำบางอย่างในเรื่องของการงานที่ก่อเกิดในเรื่องของรายรับรายได้เรียกได้ว่ามีโอกาสได้งาน ได้งานที่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายรับรายได้มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำบางอย่างในเรื่องของการงานที่จะมีทิศทางที่ดีในอนาคตแต่คุณจะต้องหยุดความกังวลใจอะไรบางอย่างที่คุณไม่สบายใจนะคุณอาจจะมีเรื่องในใจอะไรที่เป็นความไม่สบายใจอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในบ้านก็ได้นะ มีความกังวลใจมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างในบ้านแล้วก็งานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้มีการลงมือทำในด้านการงานดีๆเกิดขึ้นมากมายนะแต่คุณก็ยังรู้สึกมีความกังวลใจไม่สบายใจอะไรบางอย่างในขณะเดียวกันมีการช่วยเหลือนะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคนหรือตัวคุณเองมีการช่วยเหลือเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นทิศทางการงานเนี่ยบอกเลยว่า เป็นงานที่จะก่อเกิดในเรื่องของรายรับรายได้ได้ทำงานในสิ่งที่ตนเองปรารถนามีรายรับที่ดีแต่ไม่สบายใจเรื่องอะไรบางอย่างกับเหตุการณ์ในอดีตที่เคยมีและเกิดขึ้นและเอามาคิดวกวนเอามาคิดปนเปกันในหมดในเรื่องของการงานด้วยต้องหยุดคิดนะห้าถ้วยมาต้องหยุดคิดเรื่องนี้นะแล้วโฟกัสเรื่องของการงานการกระทำก่อนนะคะเพราะว่าไพ่ Judgment เป็นเรื่องการคิดดีทำดีถ้าคิดเรื่องลบๆปุ๊บเดี๋ยวงานก็มันก็จะรวนเรได้นะต้องคิดเรื่องดีๆเอาไว้ก่อนนะว่าเรามีความสุขอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างแล้วเรามีความสุขให้คิดเรื่องนั้นเป็นอันดับแรกเพราะ Judgment มาเป็นเรื่องการคิดความคิดนำจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยคุณต้องนึกเรื่องนี้ให้มากที่สุดนะรวมทั้งในเรื่องของความสำเร็จคุณจะมีใครบางคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะเป็นราชินีถ้วยเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะคอยช่วยเหลือคุณคอยให้คำแนะนำคอย support คุณให้กำลังใจคุณแต่เขาก็กลัวว่า คุณจะรู้อะไรที่เขาไม่สบายใจเขามีความไม่สบายใจที่ปกปิดคุณอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นที่ทางการงานจิตว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ต้องหยุดกังวลหยุดคิดมากกับเรื่องราวที่คุณไม่สบายใจแล้วโฟกัสความสุขนะคะแล้วท่องคติเอาไว้ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตนำเรื่องลบๆกายก็การงานก็จะมาในตรงกันข้ามเลยคือจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องความคิดจิตใจให้ดีค่ะ เราดูเรื่องของรายรับรายได้กันนิดนึงนะคะรายรับรายได้คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะทุ่มเทเต็มที่มุ่งมั่นตั้งใจกับผลลัพธ์ต่างๆที่รอคอยและปรารถนาเรียกได้ว่ารายรับเป็นไปตามที่คุณคาดการเอาไว้ด้วยความทุ่มเทตั้งใจมุ่งมั่นนั่นเองต้องการให้ได้หลักหมื่นหลักแสนก็เป็นไปตามนั้นเลยนะคะด้วยความทุ่มเทตั้งใจมุ่งมั่นนะคะรายจ่ายนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการจ่ายเพื่อเพื่อติดต่อประสานงานก็ได้เพราะเป็นราชินีเหรียญนะ เป็นการจ่ายสนับสนุนใครบางคนในเรื่องของการงานคุณแวดล้อมด้วยราชินีนะ ชาวราศีกันนะ ราชินีเหรียญราชินีไม้เท้าและราชินีถ้วยมาสามราชินีเลยนะขาดอย่างเดียวเอาราชินีดาบก็มานะ คุณหน้าไพ่ของคุณนะจะแวดล้อมด้วยด้วยบุคคลนะได้คนเยอะไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์ในการเจรจาการต่อยอดเรื่องการลงทุนนะจะมีการพูดคุยกับคนที่องค์ความรู้เก่งในเรื่องการทำงานนะอาจจะเป็นนักขายมือทองอาจจะเป็นนักขายชั้นเลิศก็ได้นะคะต้องมั่นใจหน่อยนะการจะไปไหนมาไหนมีความกังวลใจไม่มั่นใจอยู่นะราชาไอ้ราชินีไม่ทะราชินีดาบนะไพ่ราชินีคุณออกครบเลยอ่ะสี่เป็นไพ่บุคคลเจอคนค่อนข้างเยอะนะเจอคนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นคนเก่งๆในสายงานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสเรื่องงานให้มากที่สุดแล้วคุณจะมีผลลัพธ์ที่ดีตามมาด้วยค่ะเพราะคุณแวดล้อมด้วยคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะในขณะเดียวกันเรื่องของรายรับเรื่องของความรักความรักคนมีคู่ได้ไพ่ห้าเหรียญนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์เรื่องของความรักนั้นเป็นไปในลักษณะของการช่วยเหลือดูแลกันเอาใจใส่อยู่ข้างๆกันเป็นกำลังใจให้กันไม่ห่างไปไหนต้องการความช่วยเหลือคนรักของคุณก็พร้อมจะดูแลช่วยเหลือคุณหรือคุณก็พร้อมจะดูแลช่วยเหลือคนรักเช่นกันคนโสดนะคะคนโสดได้ไพ่ราชินีไม้เท้านั่นหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะได้พบใครบางคนที่เก่งเรื่องของการทำงานเป็นคุณอาจจะไปติดต่อเรื่องงานไปสร้างสร้างผลงานต่างๆเอาไว้สร้าง connection ต่างๆไว้มีการสื่อสารการงานเอาไว้และราชินีไม้เท้ามานั่นหมายถึงว่า มีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจอ่ะแล้วก็เป็นคนทำงานเก่งด้วยนะคะในเรื่องของการงานนะต้องบอกแบบนี้เลยแล้วสิ่งที่จะต้องระมัดระวังรวมทั้งอุปสรรคติดขัดในช่วงระยะเวลานี้นะระมัดระวังเรื่องของ ความใจร้อนหน่อยละกันนะคะเพราะว่าคุณมีรา อัศวินดาบในตำแหน่งของความลับในใจอึดอัดใจบางอย่างแล้วก็ต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย ควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอย่าใจร้อนมากเกินไปนะแล้วก็ความโดดเด่นของคุณเนี่ยต้องบอกกันนะคะว่าคล้ายๆกับราศีสิงห์นะคะเดอะสตาร์เนี่ยมีความโดดเด่นแต่ความโดดเด่นเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นแล้วก็ถูกจับตามองถูกเพ่งเล็งหรือมีคนคอยแบบสกัดดาวรุ่งสกัดแข้งสกัดขาอะไรแบบนี้ค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะบางทีโดดเด่นมากก็เป็นภัยได้ก็ดูนะคะว่าการโดดเด่นของคุณเนี่ยเราแสดงตัวมีอีโก้หรือเปล่าด้วยนะเพราะบางทีเราอาจจะแสดงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะก็ต้องดูดูอารมณ์ตรงนี้ด้วยนะคะว่าเราถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะคุณมีไพ่ judgment ทุกอย่างที่คุณเกิดที่มันกระทบกับคุณเนี่ยเรื่องของความโดดเด่นหรือมีคนคอยยุแยงมีคนคอยกลั่นแกล้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกเปิดเผยเองเดี๋ยวคนไม่ดีมันจะไปจากชีวิตเราเดี๋ยวจะมีคนมาตัดสินเรื่องนี้ให้เราเองอาจจะเป็นหัวหน้างานเรานะหัวหน้างานเราหรืออาจจะเป็นคนที่แบบมีวุฒิภาวะมีอำนาจมากกว่าเรามาเคลียร์มาจัดการเรื่องนี้ได้นะคะแต่อย่าลืมว่าต้องหยุดคิดมากนะหยุดกังวลใจหยุดเศร้าเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถมีเส้นทางการงานที่สวยงามที่เลิศหรูได้เลยในชีวิตด้วยเช่นกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีกันย์ในช่วง ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมาเดวิล
อืม อืม
สตาร์มูอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสอง เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ